โชว์ผลงานของตชดสี่สี่นะคะรวบผู้ต้องหาพร้อมเฮโรอีนหนัก สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ที่ซุกในรถยนต์หลังทำการล่อซื้อค่ะ ที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สี่ ค่ายพญาลิไทย ตำบลบุดี อำเภอเมืองจังหวัดยะลา พันตำรวจเอกนคร รุ่งคณาวุฒิ ผู้กำกับการตชดสี่สี่ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ชุดจับกุม ได้ร่วมกันในการแถลงผลการจับกุมผู้ต้องหา พร้อมของกลางเฮโรอีนจำนวน เก้า ถุง น้ำหนักรวม สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม และรถยนต์ที่ใช้ในการขนยาเสพติดโดยเมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกา เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้รับแจ้งจากสายลับว่าสามารถสั่งซื้อยาเสพติดเฮโรอีนจากนายนอจากนายนออัสมิน อาซามิง จำนวน หนึ่ง ถุงในราคาถุงละ สามแสน บาท โดยมีการติดต่อผ่านหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก สอง ห้า หก สอง ต่อมาในเวลาประมาณ สิบหก นาฬิกา นายนออัสมิน ได้ติดต่อให้สายลับไปรับยาในพื้นที่อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส เมื่อไปถึงพื้นที่แล้ว ได้มีการติดให้มาเมื่อไปถึงพื้นที่แล้วนะคะให้ติดต่อหานายนออัสมินอีกครั้งค่ะ
ครับ จากนั้นครับในเวลา สิบแปด นาฬิกาสายลับเดินทางมายังพื้นที่อำเภอบาเจาะจึงได้ติดต่อกลับไปหานายนออัสมินครับเพื่อที่จะบอกเส้นทางไปยังจุดเกิดเหตุเมื่อถึงจุดเกิดเหตุนะครับสายลับเนี่ยเห็นและก็แน่ใจว่าเป็นยาเสพติดที่เป็นเฮโรอีนครับจึงได้ส่งสัญญาณกับเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มที่ซุ่มอยู่ภายในรถและก็บริเวณรอบๆเข้าทำการจับกลุ่มนายนออัสมินเอาไว้ได้นะครับพร้อมกับตรวจยึดยาเสพติดเป็นเฮโรอีนจริงๆครับจำนวนเก้าถุงด้วยกันน้ำหนักรวมเนี่ย สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็ได้ควบคุมตัวนายนออัสมินมายังศูนย์ป้องกันปราบปรามยาเสพติดตชดสี่สิบสี่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาครับเพื่อที่จะสอบสวนขยายผลการจับกุมและก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองครับ